สวัสดีครับ ผมนายพิรพัฒน์ ปุณนันท์ ปวส.1 My name is Mr. พิรพัฒน์ ปุณนันท์
สวัสดีครับ ผมนายกิตินันท์ นิลพฤกษ์ My name is Mr. กิตินันท์ นิลพฤกษ์
พวกผมมาจากวิทยาลัยเทคนิคอุตสาหกรรมยานยนต์
I study in Automotive Industry Technical College.
เราจะมานำเสนอเราจะมา present อุปกรณ์ทดลองกรองอากาศรถยนต์
Today I would like to present Car Air Filter Inspection Equipment.
ผลงานสิ่งประดิษฐ์ประเภทที่ 5 สิ่งประดิษฐ์ด้าน สิ่งประดิษฐ์เพื่อประโยชน์สาธารณชน
เนื่องจากปัจจุบันมีการใช้รถยนต์เป็นจำนวนมาก ทำให้เกิดมลภาวะมากมายในสภาพสิ่งแวดล้อม สำหรับรถยนต์แล้วอากาศบริสุทธิ์เป็นสิ่งจำเป็นต่อการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ ถ้าระบบกรองอากาศทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะทำให้รถยนต์ขับเคลื่อนได้อย่างเต็มกำลัง และช่วยประหยัดน้ำมันได้ดีขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่สามารถรู้ได้เลยว่ากรองอากาศของรถยนต์เรายังใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วหรือยัง จึงต้องให้ช่างเป็นผู้ตรวจสอบให้ ซึ่งอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม เพื่อต้องการทราบว่ากรองอากาศรถยนต์ของเราถึงเวลาควรเปลี่ยนแล้วหรือยัง ทางผู้จัดทำจึงมีแนวคิดจัดทำอุปกรณ์ตรวจสอบกรองอากาศรถยนต์ เพื่อบอกว่ากรองอากาศของเรายังสามารถใช้งานได้หรือไม่
สำหรับอุปกรณ์กรองทดสอบกรองอากาศรถยนต์นะ ระบบการทำงานก็เมื่อเปิดเครื่องลมจะเข้าผ่านช่องนี้ครับ แล้วก็ออกช่องนี้ครับ ส่วนลูกปิงปองจะเป็นตัววัดว่ากรองอากาศตันหรือไม่ตันนะ ว่ากรองอากาศผ่านการใช้งานหรือว่ายังไม่ได้ใช้งานนะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวแปลงกระแสไฟจากกระแสไฟ AC กลายเป็น DC ครับ
เพื่อขับเคลื่อนมอเตอร์พัดลมนะ ให้พัดลมดูดลมเข้าช่องนี้แล้วปล่อยช่องนี้ ตอนนี้ยังไม่ใส่กรองนะครับ กรองก็จะมีอยู่3แบบนะ อันนี้จะเป็นกรองสแตนเลสนะ อย่างดีนะ ส่วนนี้เป็นกรองกระดาษครับ และจะมีแบบผ้านะ ซึ่งวันนี้เรา มาให้ดูแค่แบบ2ตัวนะ กรองสแตนเลสและกรองกระดาษนะ ออกทางนี้นะ ถ้าเครื่องกรองอากาศผ่านการใช้งานแล้วถ้าตันลมจะไม่สามารถเข้าไปดันลูกปิงปองขึ้นมาได้นะ อันนี้คือ ยังอันนี้อยู่นะ เรามาดูกันนะนี่คือเครื่องกรองอากาศแบบใช้ผ่านการใช้งานแล้ว ลมจะไม่สามารถเข้าไปดันลูกปิงปองขึ้นได้นะ
เนื่องจาก กรองมีสภาพ ที่การใช้งานแล้ว
เนื่องจากกรองมีสภาพที่เก่าครับและผ่านการใช้งานมา อย่างมากนะ ลูกปิงปองจะไม่สามารถลมขึ้นออกมาได้ เห็นไหมครับ นี่คือกรองที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับ ต่อไปกรองสแตนเลสนะยังไม่ผ่านการใช้งานครับ ลมถ้าเกิดกรองที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ จะสามารถลมจะสามารถเข้าแล้วดันลูกปิงปองขึ้นออกมาได้ฮะ สังเกต นี่ครับ ลูกปิงปองจะไม่ยกจะไม่ลงนะ ลมจะดัน แสดงว่า